สวัสดีครับ วันนี้ผมมี สาม ท่าที่จะทำให้มือใหม่ฝึก Muscleup ได้ง่ายๆ ในยิมมาฝากเพื่อนๆทุกคนกันครับ ท่าที่ หนึ่ง นะครับ Jump to bar ท่านี้เราจะใช้ม้านั่งเป็นตัวส่งแรงการกระโดดนะครับ หรือจะฝึกเป็นท่าง่ายๆก่อนเพื่อปรับพื้นฐานกล้ามเนื้อของร่างกายให้แข็งแรง ท่าที่จะฝึกได้ง่ายๆ นั่นก็คือการ negative Pullup นั่นเอง ท่านี้เพื่อนๆคงทราบกันอยู่แล้วว่าโดยให้เราใช้แรงกระโดดขึ้นไปและค่อยๆ เกร็งค้างต้านแรงลงมาแทนครับ ส่วนท่าที่ สอง นะครับ คือการ Muscleup with Resistance Band นะครับสำหรับผมผมถนัดแค่ยางเส้นเดียว แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีกำลังเพื่อนๆสามารถใช้ยางได้ถึง สอง เส้นด้วยเช่นกัน และฝึก Muscleup ท่านี้จนแรงหมดจนดึงไม่ขึ้นนะครับ ผมฝึกแค่ ห้า เซตเท่านั้น เราสามารถดัดแปลงเป็นการฝึกท่าง่ายๆได้นะครับ คือการ Pullup with Resistance Band นะครับ ผมจะฝืนดึงเพื่อฝึกความทนทานของกล้ามเนื้อหลัง สิบห้า ครั้ง ห้า เซตครับ ท่าที่ หนึ่ง กับท่าที่ สอง เป็นท่าที่ง่าย ส่วนท่าที่ สาม ผมจะยกให้เป็นท่าที่ยากที่สุดนั่นก็คือท่า swing Muscleup นั่นเองนะครับ ท่านี้เราจะสวิงแบบยกเข่าหรือแทงเข่าเข้าหาอกแรงๆนะครับเพื่อน คือการฝึกง่ายๆเขาจะเป็นท่า swing knee raise หรือ hang knee raise นะครับ ท่านี้เพื่อนๆจะปวดกล้ามเนื้อตรงที่ tricep หรือว่า latissimus dorsi นั่นก็คือปีกของเรานั่นเอง หรือถ้าเพื่อนๆแทงเข่าแรง เพื่อนๆอาจจะไม่ต้องใช้กล้ามเนื้อในการเกร็งเลยก็ได้ครับ